เพื่อนๆมาอังกฤษใหม่ๆ อาจช็อกกับเรื่องนี้ค่ะ ช็อกกับเรื่องของวิธีการล้างจานของชาวอังกฤษ มีวันหนึ่งสามีช่วยล้างจาน ฟองน้ำยาล้างจานยังเต็มไปหมด ไอเราก็ไม่กล้าบ่น เพราะนานๆสามีจะช่วยล้างจาน ก็เลยเงียบไว้ไม่ได้พูดอะไร เดี๋ยวน้อยใจ เพราะอุตส่าห์ช่วยงานบ้าน อย่างบ้านเราเนี่ยต้องล้างฟองให้เกลี้ยง ล้างน้ำหนึ่งล้างน้ำสองล้างน้ำสามก็มี ที่นี่ล้างจานกันยังไง เดี๋ยวจะมาโชว์ให้ได้ชมกันค่ะ เริ่มจากเคลียร์เศษอาหารก่อน เปิดน้ำใส่อ่างล้างจาน ก๊อกที่นี่เขามีก๊อกน้ำเย็นกับก๊อกน้ำร้อนนะคะ เปิดน้ำร้อนจัดเลยค่ะ เสร็จแล้วเอาน้ำยาล้างจานใส่ไปนิดหน่อย แล้วก็ตีให้เป็นฟอง เอาจานเข้าไปล้าง ล้างเสร็จผึ่ง ผึ่งแบบทั้งที่ยังมีฟอง พอให้น้ำสะเด็ดนิดนึง แล้วก็เอาผ้าเช็ดจาน เช็ดให้แห้ง เขาล้างกันแบบนี้มาหลายร้อยปีแล้ว บอกว่าไม่มีใครเป็นอะไร มาที่อังกฤษต้องล้างจานแบบนี้ละค่ะ
ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่มาอังกฤษแล้วช็อกนะคะ ก็คือคนที่นี่เขาดื่มน้ำจากก๊อกค่ะ สามีบอกว่าน้ำจากก๊อกดื่มได้ เราก็ไม่อยากเชื่อ พอมาใหม่ๆ ก็ดื่มไม่ลงไม่กล้าดื่ม ตอนนี้หม่อมก็ดื่มน้ำก๊อกได้โดยไม่ตะขิดตะขวงใจแล้ว แล้วก็เวลาทำอาหารก็ใช้น้ำก๊อกนี่แหละค่ะทำอาหารเลย น้ำประปาในอังกฤษสามารถดื่มได้อย่างปลอดภัยค่ะ เนื่องจากมาตรฐานคุณภาพน้ำที่สูง โดยการกำกับดูแลอย่างเคร่งครัดของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นั่นก็คืองานควบคุมคุณภาพน้ำหรือว่า Drinking Water Inspectorate นั่นเองนะคะ ซึ่งเขาจะมีการตรวจสอบแล้วก็ควบคุมคุณภาพน้ำให้ตรงตามมาตรฐานของรัฐบาลแล้วก็สหภาพยุโรป อังกฤษออกจากสหภาพยุโรปแล้ว แต่ก็ยังคงใช้มาตรฐานใกล้เคียงกัน ด้วยการควบคุมอย่างเคร่งครัดทำให้น้ำประปาในอังกฤษสะอาดปลอดภัย แล้วก็สามารถดื่มจากก๊อกได้โดยตรง
Good morning สวัสดีตอนเช้าเพื่อนๆทุกคนจากฝั่งประเทศอังกฤษค่ะ วันนี้ตื่นแต่เช้าในช่วงฤดูใบไม้ร่วงไป GP ใกล้บ้าน เพื่อตรวจสุขภาพ ระหว่างเดินก็เห็นนี่เลยค่ะ ตู้โทรศัพท์แล้วก็ตู้ไปรษณีย์สองสิ่งนี้ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของประเทศอังกฤษเลยนะคะ เดี๋ยวนี้คนก็ยังส่งจดหมายกันอยู่ เพราะว่าที่นี่เขานิยมจะส่งการ์ดอวยพรในทุกๆเทศกาล แต่ว่าตู้โทรศัพท์ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เพราะว่าคนเดี๋ยวนี้ก็ใช้โทรศัพท์มือถือซะส่วนใหญ่ แต่ด้วยความที่ว่าตู้เหล่านี้มันเหมือนสัญลักษณ์ของประเทศอังกฤษ เขาก็เอาเครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจ มาติดตั้งไว้แบบนี้ละค่ะ นี่จากบ้านไปถึง GP ก็มีอยู่ 2 เครื่อง ที่เห็นนะคะ หม่อมเคยใช้อยู่ครั้งหนึ่งนี่ค่ะเขาเขียนว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่รับการ train แต่เราก็สามารถที่จะใช้เครื่องนี้ได้ ถ้าจำเป็นให้เพื่อนๆโทรไปที่ 999 เสร็จแล้วเขาก็จะให้รหัสผ่านกับเรา เพื่อที่เราจะเอาไปใช้ได้นั่นเองค่ะ เหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เพื่อนๆลองมองดูตามข้างทางนะคะ ที่ไหนมีตู้โทรศัพท์ที่นั่นก็มีเครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจแบบนี้แหละค่ะ
ในประเทศอังกฤษมีกฎหมายและข้อบังคับเกี่ยวกับการเดินสุนัขที่เข้มงวด เพื่อรักษาความปลอดภัย ความสะอาดและความสงบเรียบร้อยของสาธารณะค่ะ
โดยสรุปหลักๆก็คือ จะต้องใช้สายจูงในพื้นที่ที่กำหนด เพื่อควบคุมไม่ให้สุนัขรบกวน หรือก่ออันตรายต่อคนหรือว่าสัตว์อื่นๆนั่นเองนะคะ อย่างวันนี้หม่อมพาจินส้มกับสนุกไปเดินในที่ที่เราไปบ่อยๆ ก็ปล่อยแบบนี้ได้ค่ะ เขาไม่มีข้อกำหนด ต่อมาต้องเก็บอึน้องหมาด้วยนะคะ จะมาปล่อยเรี่ยราดไม่ได้ พวกเราก็จะพกถุงไปด้วย แล้วเขาก็จะมีถังขยะไว้สำหรับทิ้งอึน้องหมาค่ะ กฎหมายกำหนดให้ผู้เลี้ยงต้องเก็บมูลสุนัขทุกครั้งที่เดินสุนัขในที่สาธารณะค่ะ ไม่ปฏิบัติตามอาจถูกปรับสูงสุดถึง 1,000 ปอนด์ก็เป็นเงินประมาณ 40,000 บาทนั่นเองนะคะ ไม่ใช่น้อยๆเลย
สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> วันนี้วันเสาร์ค่ะ ยิ้มหวานหน่อยเมลิสา เราพาหมามาเดินนะคะ จะพามาชมคลองค่ะ บรรยากาศธรรมชาติอีกหนึ่งวัน นี่ค่ะ เจอลำแรก เจอลำแรกแล้วเนี่ยแหละ ที่เขามาอาศัยอยู่ในคลอง คนที่ประเทศอังกฤษบางกลุ่มเขาอยู่กันแบบนี้ค่ะ ก็คือมันจะเป็นเรือแบบแคบๆ โดยคนเขาก็จะอาศัยอยู่บนเรือแคบๆ ที่ลอยอยู่ในคลองต่างๆ ทั่วประเทศ เช่นคลองแกรนด์ยูเนียน แล้วก็คลองเทมนั่นเอง โดยเรือแคบๆพวกนี้นะคะ ก็จะมีการตกแต่งเหมือนบ้านขนาดเล็กเลยค่ะ มีทุกอย่างมีทั้งห้องนอน ห้องครัว ห้องน้ำ แล้วก็ห้องนั่งเล่น หลายคนในประเทศอังกฤษเขาก็เลือกใช้ชีวิตแบบนี้กันค่ะทุกคน เพราะว่าค่าใช้จ่ายในการอยู่อาศัยมันต่ำกว่าการซื้อบ้านบนบก นอกจากนี้ก็ยังไปไหนมาไหน หรือว่าอยู่ที่ไหนก็ได้ เห็นไหมวิวดีมากๆเลย การอยู่อาศัยแบบนี้ก็อาจจะเป็นได้ทั้งแบบชั่วคราว บางคนท่องเที่ยว หรือบางคนก็อยู่แบบถาวรเลยก็มีค่ะ